น้ำลง อยู่บางเสร่ครับ คนตกปลา คนนั่ง คนนั่งใต้เรือ ลมเลย กรมหลวงชุมพรนะครับว่า ตรงนี้เป็นสวนสาธารณะบางเสร่ เรียกอะไรเนี่ย สมอเรือนึกไม่ออก สมอเรือ เรือชอย นี่วันหยุดทุกคนมาเที่ยวกัน วันนี้ไม่ค่อยมีแดด วันนี้ไม่ค่อยมีแดดนะแดดอ่อนๆไม่ร้อนมาก น้ำลงนะ อ๋อแต่ก่อนก็จะมีรถขายส้มตำฝั่งนู้นเดี๋ยวนี้เขาไม่ขายแล้วเนี่ย เอาแผงมากั้นแผงเหล็กมากั้น แต่ก่อนเราก็จะขายตรงนี้กัน ย้ายไปขายตรงไหน พัทยาเลย คนเขาเอาเสื่อปูนอนหลับสบาย ลมเย็น คนเดินขายอะไรทอด ทะเลทอด ของทะเลทอด เจ็ตสกีเลย อ๋อตรงนี้เป็นสนามกีฬาอเนกประสงค์สวนสาธารณะบางเสร่ เมื่อกี้เห็นเขาแข่งเปตองกัน บนหน้าโบ๊ทเนี่ย เด็กโดดน้ำเล่นกัน ทะเลนี้นี่ก็สะอาดดีจัง ปั้น ปั้นผู้หญิงอุ้มเด็ก อืม อืมเป็นไง เป็น รูปปั้นปลาวาฬ ฝั่งนู้นเป็นพวกร้านขายอาหารนะฮะ บริการห้องน้ำห้าบาทอาบน้ำยี่สิบ เลยไปหน่อยเป็น ที่นั่ง เก็บตังค์ร้านอาหาร เดี๋ยวรีวิวดูร้านพวกร้านอาหาร มีลูกกระพร้าวด้วยเหรอเนี่ย เดินระวัง มะพร้าวเต็มเลยมีลูกด้วย โอ้ทุกคนฝรั่งเล่นน้ำเต็มเลยอ่ะ อ๋อแล้วมีร้านนวดด้วยเนี่ย ร้านนวดฝั่ง เคยมาวันสงกรานต์คนเต็มเลย ตัวนี้ก็มีคนมาเที่ยวกันวันนี้วันหยุด เที่ยว ตรงนี้ร่มดีจัง ต้นมะพร้าวเขาถี่มันร่มดีจัง ร่มเลย ฝั่งโน้นร้านอาหารเต็มเลย นี่มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อด้วยอ่ะ กินดีไหมเนี่ย นายลูกชิ้นหมูในลัง เอ้ยไม่ใช่นะ กิจกรรม นักเรียนมาเที่ยวกัน ร้านอาหารเต็มเลยอ่ะนี่ครับร้านอาหารครับ ฝั่งนู้นเต็มเลยอ่ะคาเฟ่แบบนี้ ต้นอะไรอ่ะต้นลื่นเนี่ย มีรถสองแถวด้วย มีเล่นน้ำมีทุ่นวางเลยให้เล่นน้ำห้ามเลยทุ่น นี่ต้องฟัง มาคนเล่นตรงนู้นเต็มเลยอ่ะอ๋อ วันนี้แดดไม่แรงมากเล่นน้ำสบายเลย อ๋อมีบันไดลงนี่ โอเคขอบคุณทุกคนที่มาดูนะครับอยู่ บางเสร่แนะนำมาเที่ยวขอบคุณที่ติดตามครับ